วันนี้จะมาสาธิต ไอ้เหล็กไหลกินไม้ขีด เนาะ เนี่ยอันนี้ไม้ขีด นี่ดู ไม้ขีดนะครับลองดูใกล้ๆก็ได้ นี่ถ้าข้างได้อย่างสักอย่างนะอันใหม่ ของใหม่ๆ เดี๋ยว จะปัดเนื้อหอกก่อนก็ได้นะปิดเนื้อหอกก่อนก็ได้ นี่เหรอ เอากะอันนี้ให้หน่อยเนาะไว้ให้หน่อยเนาะ เปิดให้หน่อย เปิดให้เหล็กไหลกินหอมไม่ขีดเนาะ เดี๋ยวอันนี้เขาก็จะปัดให้ดูให้ก่อนเนาะ มันติด ปัดเอาไว้ให้ไม่ขีดก่อนเหม็นหน่อย ที่เนี่ย เอามาลองเอาลอง ดู นะ นี่ก็ควร ติด นี่ก็มันติดนะเนี่ย มันติด มันติด นะครับ มันติด ลองกองนี้เราเนาะ ลองนี่นะ มันติดเนี่ย ไงปัดเลยเนี่ย นะ มันติด มีแต่ควันได้เนี่ย มันก็ทำได้ครับเนี่ย นี่ ลงเป็นวิทยาทานเนี่ยอันนี้ติดนะ เนี่ยมาติด แล้วสองด้านเลย ของในแฮมมา เนี่ย ติดข้างเดียว เนี่ย ไปกองข้าง ประมาณนี้ครับ